คิริมานนทสูตร พระสูตรที่เสริมกำลังต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บนานับประการ และเรื่องราวของเมืองพระนิพพานจากคิริมานนทสูตร คิริมานนทสูตรนับเป็นยอดพระสูตรพระสูตรหนึ่งที่มีสาระสำหรับมนุษย์ผู้มีสังขารไม่เที่ยง ต้องทนทุกข์ต่อโรคภัยไข้เจ็บที่คอยเบียดเบียนไม่ช่วงใดก็ช่วงหนึ่งของชีวิต พระพุทธเจ้าตรัสพระสูตรนี้แก่พระอานนท์ เพื่อนำไปแสดงแก่พระคิริมานนท์ซึ่งกำลังอาพาธหนักจนไม่สามารถมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าได้ พระคิริมานนท์จึงขอให้พระอานนท์ช่วยกราบบังคมทูลให้พระพุทธเจ้าทรงทราบ เพื่อทรงพระมหากรุณาสงเคราะห์ให้ทุกขเวทนาเจ็บป่วยซึ่งเบียดเบียนอยู่ให้ระงับอันตรธานหายไป พระพุทธเจ้าทรงเมตตาและแสดงสัญญาทั้งสองประการ คือรูปสัญญาหนึ่งและนามสัญญาหนึ่งและอื่นๆ เมื่อพระคิริมานนท์กำหนดตามพระธรรมเทศนา ก็ได้บรรลุพระอรหัตผล ในขณะที่วางธุระในรูปนาม โรคภัยของพระคิริมานนท์ที่เจ็บปวดเวทนาก็อันตรธานหายไปในขณะนั้น คิริมานนทสูตรจึงเป็นพระสูตรสำเร็จที่ช่วยกล่อมเกลาจิตใจของผู้เจ็บป่วยอยู่ แม้ว่าการเจ็บป่วยนั้นจะร้ายแรงถึงขั้นที่ไม่อาจรักษาจนหายได้ก็ตาม พระสูตรนี้ยังช่วยให้บุคคลทั่วไปที่มีทุกข์ได้คลายความวิตกกังวลไปได้บ้าง ถ้าผู้ตกอยู่ในทุกข์สามารถที่จะกำหนดตามว่าชีวิตเป็นอนิจจังคงสภาพเดิมอยู่ไม่ได้ จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงและดับลงในที่สุดอันเป็นธรรมชาติ จึงช่วยให้ผู้เจ็บป่วยสามารถระงับจิตให้สงบวางเฉยลงได้ แม้วาระสุดท้ายของชีวิตมาถึงวิญญาณก็จะละกายสังขารไปอย่างสงบสู่สุคติภูมิ อันเรื่องราวเมืองพระนิพพานจากในคิริมานนทสูตรนี้มีอยู่ว่า ตถนันตรัง ในลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสเทศนาต่อไปอีกว่า อนันทะ ดูก่อนอานนท์ นิพพานังนครังนามะ อันชื่อว่าเมืองพระนิพพานย่อมตั้งอยู่ในที่สุดแห่งโลก โลกมีที่สุดเพียงใดพระนิพพานก็ตั้งอยู่ที่สุดนั้น พระนิพพานเป็นพระมหานครอันใหญ่ เป็นที่บรมสุขหาที่เปรียบมิได้ คำว่าที่สุดแห่งโลกนั้นจะถือเอาอากาศโลกหรือจักรวาลโลกเป็นประมาณนั้นมิได้ อากาศโลกและจักรวาลโลกนั้นมีที่สุดเบื้องต่ำก็เพียงใต้แผ่นดิน แผ่นดินนี้มีน้ำรอง ใต้น้ำนั้นเป็นลม ลมนั้นหนาได้ 940,000 โยชน์สำหรับรองน้ำไว้ ใต้ลมนั้นลงไปก็เป็นอากาศอันหาที่สุดมิได้ ที่สุดโลกเบื้องต่ำก็เพียงลมเท่านั้น อันว่าที่สุดแห่งจักรวาลโลกเบื้องขวางนั้นมีอนันตจักรวาลเป็นเขต นอกอนันตจักรวาลออกไปเป็นอากาศว่างๆอยู่ จึงว่าโดยขวางมีอนันตจักรวาลเป็นที่สุด อันว่าที่สุดแห่งจักรวาลโลกเบื้องบนนั้น มีอรูปพรหมเป็นเขต เฉพาะอรูปพรหมสี่ชั้นนั้น พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นนิพพานพรหมหรือว่านิพพานโลก นิพพานโลกนี้เป็นที่ไม่สิ้นสุด ส่วนว่านิพพานของพระพุทธเจ้าซึ่งมีนามว่าโลกุตระนิพพาน เป็นนิพพานที่สุดที่แล้ว ต่อรูปพรหมสี่ชั้นขึ้นไป ก็เป็นแต่อากาศว่างๆอยู่ จึงว่าที่สุดเบื้องบนเพียงอรูปพรหมเท่านั้น จะเข้าใจเอาเองว่า ลมรองน้ำและอนันตจักรวาลและอรูปพรหมเป็นที่สุดของโลก เมืองพระนิพพานคงตั้งอยู่ในที่สุดของโลกเหล่านั้น ดังนี้พระพุทธเจ้าจึงทรงห้ามว่าอย่าพึงเข้าใจอย่างนั้นเลย ที่ทั้งหลายเหล่านั้นใครๆก็ไม่สามารถจะไปถึงได้ด้วยกำลังกายหรือกำลังพาหนะ มียานช้างยานม้าได้ อย่าเข้าใจว่าเมืองพระนิพพานตั้งอยู่ในที่ของโลกเหล่านั้น หรือตั้งอยู่ในที่แห่งนั้นแห่งนี้ อย่าเข้าใจว่าตั้งอยู่ในที่ใดที่หนึ่งเลย แต่ว่าพระนิพพานนั้น หากมีอยู่ในที่สุดของโลกเป็นของจริงไม่ต้องสงสัย ให้ท่านทั้งหลายศึกษาให้เห็นโลกรู้โลกเสียให้ชัดเจน ก็จะเห็นพระนิพพาน พระนิพพานก็ตั้งอยู่ในที่สุดแห่งโลกนั่นเอง ดูก่อนอานนท์ บุคคลทั้งหลายถึงที่สุดโลกออกจากโลกได้แล้วจึงชื่อว่าถึงพระนิพพาน และรู้ตนว่าเป็นผู้พ้นทุกข์แล้วอยู่สุขสำราญบานใจทุกเมื่อ หาความเร่าร้อนโศกเศร้าเสียใจมิได้ ถ้าผู้ใดยังไม่ถึงที่สุดโลกยังออกจากโลกไม่ได้ตราบใด ก็ชื่อว่ายังไม่ถึงพระนิพพาน จะต้องทนทุกข์น้อยใหญ่ทั้งหลาย เกิดเกิดตายตายกลับไปกลับมาหาที่สุดมิได้อยู่ตราบนั้น บุคคลทั้งหลายเป็นผู้ต้องการพระนิพพาน แต่หารู้ไม่ว่าพระนิพพานนั้นเป็นอย่างไร อยู่ที่ไหน การปฏิบัติในทาน ศีล สมาธิ ปัญญา อันเป็นทางไปสู่พระนิพพานก็ไม่เข้าใจ เมื่อไม่รู้ไม่เห็นไม่เข้าใจแล้ว จะไปสู่พระนิพพานนั้นก็เป็นการลำบากยิ่งนัก เปรียบเสมือนคนสองคน ผู้หนึ่งตาบอด ผู้หนึ่งตาดี จะว่ายข้ามน้ำมหานาทีอันกว้างใหญ่ ในทั้งสองคนนั้น ผู้ใดจะถึงฝั่งข้างโน้นก่อน คนผู้ตาดีต้องถึงก่อน ส่วนคนผู้ตาบอดนั้น จะว่ายข้ามไปถึงฝั่งฟากโน้นได้ แสนยากแสนลำบาก บางทีจะตายเสียในท่ามกลางแม่น้ำ เพราะไม่รู้ไม่เห็นว่าฝั่งอยู่ที่ใด ข้ออุปมานี้ฉันใด คนไม่รู้ไม่เห็นพระนิพพานอยู่ที่ไหนเป็นอย่างไร ทางจะไปก็ไม่เข้าใจ เป็นแต่อยากได้อยากถึงอยากไปพระนิพพาน เมื่อเป็นเช่นนี้ การถึงของบุคคลนั้นก็ต้องเป็นของลำบากยากแค้นอยู่เป็นธรรมดา บางทีจะตายเสียเปล่า จะไม่ได้เห็นเงื่อนเขาของพระนิพพานเลย ผู้ศึกษาพึงเข้าใจว่า พระนิพพานอยู่ที่สุดของโลก ศีลสมาธิ ปัญญาเป็นทางไปพระนิพพาน ถ้ารู้อย่างนี้ยังมีทางที่จะถึงพระนิพพานได้บ้าง แม้เมื่อรู้แล้วอย่างนั้น ก็จำต้องภาคเพียรพยายามเต็มที่ จึงจะถึงเหมือนคนตาดีว่ายข้ามน้ำ ก็ต้องพยายามจนสุดกำลังจึงจะข้ามพ้นได้ มีอุปมาเหมือนกันฉันนั้น ดูก่อนอานนท์ บุคคลทั้งหลายผู้ปรารถนาพระนิพพานควรศึกษาให้รู้แจ้ง ครั้นรู้แจ้งแล้วจะถึงก็ตามไม่ถึงก็ตาม ก็ไม่เป็นทุกข์แก่ใจ ถ้าไม่รู้แต่อยากได้ย่อมเป็นทุกข์มากนัก เปรียบเสมือนบุคคลอยากได้วัตถุสิ่งหนึ่ง หากแต่ไม่รู้จักวัตถุสิ่งนั้น ถึงวัตถุสิ่งนั้นจะมีอยู่จำเพาะหน้า ก็ไม่อาจถือได้เพราะไม่รู้ ถึงจะมีอยู่ก็มีอยู่เปล่าๆ ส่วนตัวก็ไม่หายความอยากได้จึงเป็นทุกข์ยิ่งนัก ผู้ปรารถนาพระนิพพาน แต่ไม่รู้จักพระนิพพานก็เป็นทุกข์เช่นนั้น จะถือเสียว่าไม่รู้ก็ช่างเถิด เราปรารถนาเอาคงจะได้ คิดอย่างนี้ก็ผิดไปใช้ไม่ได้ แม้แต่ผู้รู้แล้วตั้งหน้าบากบั่นขวนขวาย จะให้ได้ให้ถึงก็ยังเป็นการยากลำบากอย่างยิ่ง บุคคลผู้ไม่รู้ไม่เห็นพระนิพพาน และจะถึงพระนิพพานจะมีมาแต่ไหน อย่าว่าแต่พระนิพพานเลย แม้จะกระทำสิ่งใดก็ดีเป็นต้นว่า ช่างเงิน ช่างทอง ช่างเหล็ก ช่างไม้ ช่างวาดเขียนต่างๆเป็นต้น ก็ต้องรู้ด้วยใจหรือเห็นด้วยตาเสียก่อนจึงจะทำสิ่งเหล่านั้นให้สำเร็จได้ ผู้ปรารถนาพระนิพพานก็ต้องศึกษาให้รู้จักพระนิพพานไว้ก่อนจึงจะได้ จะมาตั้งหน้าปรารถนาเอาโดยความไม่รู้นั้น จะมีทางได้มาที่ไหน ดูก่อนอานนท์ บุคคลทั้งหลายควรจะศึกษาให้รู้แจ้งทางของพระนิพพานไว้ให้ชัดเจนแล้วไม่ควรประมาท แม้ปรารถนาจะไปก็ไป แม้ไม่ปรารถนาจะไปก็อย่าไป ครั้นเห็นดีแล้ว จิตประสงค์แล้วก็ให้ปฏิบัติในทางของพระนิพพานด้วยจิตอันเลื่อมใสก็อาจจะสำเร็จ หากไม่สำเร็จก็จะเป็นอุปนิสัยปัจจัยต่อไป ผู้ที่ไม่รู้แม้ปรารถนาจะไปหรือไปอยู่ใกล้ที่นั้นบ่อยๆ ก็ไม่อาจถึงได้ เพราะเข้าใจผิดคิดว่าอยู่ที่นั่นที่นี่ ก็เลยผิดไปตามจิตที่คิด หลงไปหลงมาอยู่ในวัฏสงสาร ไม่มีวันจะถึงพระนิพพานได้เลย ดูก่อนอานนท์ บุคคลผู้ไม่รู้ไม่แจ้งไม่เข้าใจในพระนิพพาน ไม่ควรจะสั่งสอนพระนิพพานแก่ท่านผู้อื่น ถ้าขืนสั่งสอนก็จะพาท่านหลงโลกหลงทาง จะเป็นบาปเป็นกรรมแก่ตน ควรจะสั่งสอนแต่เพียงทางมนุษย์สุคติ สวรรค์สุคติเป็นต้นว่า สอนให้รู้จักทาน ให้รู้จักศีลห้า ศีลแปด ให้รู้กุศลกรรมบท ให้รู้จักปฏิบัติมารดาบิดา ให้รู้จักอุปัชฌาย์อาจารย์ ให้รู้จักก่อสร้างบุญกุศลต่างๆ ที่จะเป็นประโยชน์แก่ตนและผู้อื่น เพียงเท่านั้นก็อาจจะได้มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติพอสมควรอยู่แล้ว ส่วนความสุขในโลกุตตรนิพพานนั้น ผู้ใดต้องการจริง ต้องรักษาศีลห้า ศีล10 ศีลพระปฏิโมกข์เสียก่อน จึงชื่อว่าเข้าใกล้ทาง มีโอกาสที่จะได้ถึงโลกุตตรนิพพานโดยแท้ แม้ผู้ที่จะเดินทางพระนิพพานนั้น ก็ให้รู้จักท่านผู้เป็นครูว่ารู้แจ้งทางพระนิพพานจริง จึงไปอยู่เล่าเรียน ถ้าไปอยู่เล่าเรียนในสำนักของท่านผู้ไม่รู้แจ้ง ก็จะไม่สำเร็จโลกุตตรนิพพานได้ เพราะว่าทางแห่งโลกุตตรนิพพานนี้เล่าเรียนได้ด้วยยากยิ่งนัก ด้วยเหตุสัตว์ยินดีอยู่ในกามคุณให้เป็นข้าศึกแก่พระนิพพานโดยมาก ภันเตอริยกัสสปะ ข้าแต่พระอริยกัสสปะผู้มีอายุ พระพุทธเจ้าได้ตรัสเทศนาแก่ข้าอานนท์ด้วยประการดังนี้ ขอให้พระสงฆ์ทั้งหลายจงพึงทราบด้วยพลญาณแห่งตนดังที่แสดงมานี้เถิด ตถานันตรัง ลำดับนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสเทศนาต่อไปอีกว่า อานันทะ ดูก่อนอานนท์ อันว่าบุคคลทั้งหลายผู้ปรารถนาซึ่งพระนิพพาน ควรแสวงหาซึ่งครูที่ดีที่อยู่เป็นสุขสำราญมิได้ประมาท เพราะพระนิพพานไม่เหมือนของสิ่งอื่น อันของสิ่งอื่นนั้นเมื่อผิดไปแล้ว ก็จะมีการแก้ตัวได้ หรือไม่สู้เป็นอะไรนัก เพราะไม่ละเอียดสุขุมมาก ส่วนพระนิพพานนี้ละเอียดสุขุมเป็นที่สุด ถ้าผิดแล้วก็เป็นเหตุให้ได้รับความทุกข์เป็นหนักหนา ทำให้หลงโลกหลงทางห่างจากความสุข ทำให้เสียประโยชน์เพราะอาจารย์ ถ้าได้อาจารย์ที่ถูกที่ดี ก็จะได้รับผลที่ถูกที่ดี แต่ถ้าได้อาจารย์ที่ไม่รู้ไม่ดีไม่ถูกไม่ต้อง ก็จะได้รับผลที่ผิดเป็นทุกข์ พากันหลงโลกหลงทาง พาให้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารสิ้นกาลนาน เปรียบเสมือนผู้ที่จะพาเราไปยังตำบลใดตำบลหนึ่ง แต่ผู้นั้นไม่รู้จักตำบลนั้นแม้เราเองก็ไม่รู้จัก เมื่อกระนั้นไฉนเขาจึงจะพาเราไปถึงตำบลนั้นได้เล่า ข้ออุปมานี้ฉันใด อาจารย์ผู้ไม่รู้พระนิพพาน และจะพาเราไปพระนิพพานนั้น ก็จะพาเราหลงโลกหลงทาง ไปไปมามาตายตายเกิดเกิดอยู่ในวัฏสงสาร ไม่อาจจะถึงพระนิพพานได้ เหมือนคนที่ไม่รู้จักตำบลที่จะไป และผู้พาไปก็ไม่อาจจะถึงได้มีอุปมาฉันนั้น ผู้คบครูอาจารย์ที่ไม่รู้ดีและได้ผลที่ไม่ดีมีในโลกมิใช่น้อย เหมือนดังพระองคุลิมานเถระไปเรียนวิชาในสำนักครูผู้มีทิฏฐิอันผิด ได้รับผลที่ผิด คือเป็นมหาโจรฆ่าคนล้มตายเสียนับด้วยพัน หากเราตถาคตรู้เห็นมีความสงสารเวทนามาข้องในข่ายสยามภูยาน จึงได้ไปโปรดทรมานให้ละเสียซึ่งพยศอันร้ายเป็นการลำบากมิใช่น้อย หากไม่ได้พระตถาคตแล้วพระองคุลิมานจะได้เสวยทุกข์ในวัฏสงสารสิ้นชาติเป็นอันมาก ดูก่อนอานนท์ บุคคลผู้ไม่รู้พระนิพพานไม่ควรเป็นครูสั่งสอนท่านผู้อื่นในทางพระนิพพานเลย ต่างว่าจะสั่งสอนเขาจะสั่งสอนว่ากระไรเพราะตัวไม่รู้ เปรียบเสมือนบุคคลไม่เคยเป็นช่างเขียนหรือเป็นช่างต่างๆมาก่อนแล้ว และอยากเป็นครูสั่งสอนเขา จะบอกแก่เขาว่ากระไร เพราะตัวเองก็ไม่รู้ไม่เข้าใจ จะเอาอะไรไปบอกไปสอนเขา จะเอาแต่คำพูดเป็นครูทำตัวอย่างให้เขาเห็นเช่นนั้นไม่ได้ จะให้เขาเล่าเรียนอย่างไรเพราะไม่มีตัวอย่างให้เขาเห็นด้วยตาให้รู้ด้วยใจ เขาจะทำตามอย่างไรได้ ตัวผู้เป็นครูนั้นแหละต้องทำก่อนถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ควรเป็นครูสอนเขา ถ้าขืนเป็นครูก็จะพาเขาหลงโลกหลงทาง เป็นบาปเป็นกรรมแก่ตัวหนักหนาทีเดียว พระพุทธเจ้าตรัสแก่ข้าอานนท์ดังนี้แลตถนันตรัง ลำดับนั้นพระพุทธเจ้าได้ตรัสเทศนาต่อไปอีกว่า อานันทะดูก่อนอานนท์ อันว่าบุคคลผู้จะสอนพระนิพพานนั้น ต้องให้รู้แจ้งประจักษ์ชัดเจนว่าพระนิพพานมีอยู่ในที่นั้นๆมีลักษณะอาการอย่างนั้นๆต้องรู้ให้แจ้งชัด จะกล่าวแต่เพียงว่านิพพานนิพพานด้วยปาก แต่ใจไม่รู้แจ้งชัดเช่นนั้นไม่ควรเชื่อถือเลย ต้องให้รู้แจ้งชัดในใจก่อนจึงควรเป็นครูเป็นอาจารย์สอนท่านผู้อื่นต่อไป จะเป็นเด็กก็ตามผู้ใหญ่ก็ตามถ้ารู้แจ้งชัดถึงพระนิพพานแล้วก็ควรเป็นครูเป็นอาจารย์ และควรนับถือเป็นครูเป็นอาจารย์ได้ แม้จะเป็นผู้ใหญ่สูงศักดิ์สักปานใดก็ตาม ถ้าไม่รู้ไม่เข้าใจแล้วไม่ควรนับถือเป็นครูเป็นอาจารย์เลย ดูก่อนอานนท์ถ้าอยากได้สุขอันใดก็ควรรู้จักสุขอันนั้นก่อนจึงจะได้ เมื่ออยากได้สุขในพระนิพพานก็ควรรู้จักสุขในพระนิพพาน อยากได้สุขในมนุษย์และสวรรค์ ก็ให้รู้จักสุขในมนุษย์และสวรรค์นั้นเสียก่อนจึงจะได้ ถ้าไม่รู้จักสุขอันใดก็ไม่อาจยังความสุขนั้นให้เกิดขึ้นได้ ไม่เหมือนทุกข์ในนรก อันทุกข์ในนรกนั้นจะรู้ก็ตามไม่รู้ก็ตาม ถ้าทำกรรมที่เป็นบาปแล้ว ผู้ที่รู้หรือผู้ที่ไม่รู้ก็จะตกนรกเหมือนกัน ถ้าไม่รู้จักนรกก็ยิ่งไม่มีเวลาพ้นจากนรกได้ ถึงจะทำบุญให้ทานสักปานใดก็ไม่อาจพ้นจากนรกได้ แต่มิใช่ว่าทำบุญให้ทานไม่ได้บุญ ความสุขที่ได้แต่การทำบุญนั้นมีอยู่ แต่เป็นความสุขที่ยังไม่พ้นจากทุกข์ในนรก เมื่อยังไม่รู้ไม่เห็นนรกตราบใด ก็ยังไม่พ้นจากนรกอยู่ตราบนั้น ครั้นได้เข้าถึงนรกแล้ว เมื่อได้รู้ทางออกจากนรกได้แล้ว ปรารถนาจะพ้นจากนรกก็พ้นได้ แม้ไม่อยากพ้นก็ไม่อาจพ้นได้ ต้องรู้จักชัดแจ้งว่านรกอยู่ในที่นั้นๆมีอาการลักษณะนั้นๆ และควรรู้จักทางออกจากนรกให้ชัดแจ้ง ทางออกจากนรกนั้นก็คือศีลห้าศีล10ศีลพระปฏิโมกข์นั่นเอง เมื่อรู้แล้วอยากจะออกให้พ้นก็ออกได้ ไม่อยากจะออกให้พ้นก็พ้นไม่ได้ ผู้ที่รู้กับผู้ที่ไม่รู้ย่อมได้รับทุกข์ในนรกเหมือนกัน ส่วนความสุขในมนุษย์สวรรค์และพระนิพพานนั้น ต้องรู้จึงจะได้ ถ้าไม่รู้ไม่เข้าใจไม่ได้เลย มีอาการต่างกันอย่างนี้ ดูก่อนอานนท์ เมื่ออยากรู้จักนรกและสวรรค์และพระนิพพาน ก็ให้รู้เสียในเวลาที่ยังมีชีวิตอยู่ แม้อยากพ้นทุกข์ในนรก ก็รีบออกให้พ้นเสียแต่เมื่อยังไม่ตาย เมื่ออยากได้สุขในมนุษย์หรือในสวรรค์หรือในพระนิพพาน ก็ให้รีบขวนขวายหาสุขเหล่านั้นไว้แต่เมื่อยังไม่ตาย จะถือว่าตายแล้วจึงพ้นทุกข์ในนรก ตายแล้วจึงจะไปสวรรค์ไปพระนิพพานดังนี้ เป็นอันใช้ไม่ได้เสียประโยชน์เปล่า อย่าเข้าใจว่าเมื่อมีชีวิตอยู่สุขอย่างหนึ่ง เมื่อตายไปแล้วมีความสุขอีกอย่างหนึ่ง เช่นนี้เป็นความรู้ที่เข้าใจผิดโดยแท้ เพราะจิตมีดวงเดียว เมื่อมีชีวิตอยู่ก็จิตดวงนี้ เมื่อตายไปก็จิตดวงนี้ เมื่อยังมีชีวิตอยู่ได้รับทุกข์ฉันใด แม้เมื่อตายไปแล้วก็ได้รับทุกข์ฉันนั้น เมื่อยังมีชีวิตอยู่มีความสุขฉันใด เมื่อตายไปแล้วก็ได้รับสุขฉันนั้นไม่ต้องสงสัย เมื่อยังมีชีวิตอยู่ไม่รู้ไม่เห็นซึ่งความสุขและความทุกข์มีสภาวะดังนี้ เมื่อตายไปแล้วจะซ้ำร้ายยิ่งนัก จะมีทางรู้ทางเห็นด้วยอาการอย่างไร พระพุทธเจ้าได้ตรัสเทศนาแก่ข้าอานนท์ด้วยประการดังนี้ โดยเมื่อกล่าวให้ท่านผู้ฟังได้ฟังมาถึงตอนนี้ จะเห็นได้ว่าเมืองพระนิพพานจากในคิริมานนทสูตรนี้ สามารถสรุปลงที่เมืองพระนิพพานไม่มี แต่พระนิพพานนั้นอยู่ที่ใจที่หมดกิเลสแล้วนั่นเอง โดยเรื่องราวเมืองพระนิพพานหรือว่าพระนิพพานจากคิริมานนทสูตรนั้น ก็จบลงด้วยประการราชนี้ โดยเนื้อหาจากเรื่องนี้อ้างอิงมาจากพระไตรปิฎกเล่มที่ 24 พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ 16 อังคุตตรนิกาย ทัสสกะเอกาทัสสกะนิบาต อาพาธสูตร ก็หวังว่าเรื่องราวเรื่องนี้คงจะเป็นประโยชน์ในทางธรรม ให้แก่ท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย โดยหากเกิดข้อผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ในท้ายที่สุดนี้ก็ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน มีความสุขสวัสดี พบแต่ความดีและมีความเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบคุณที่สละเวลามารับฟังธรรมะในเรื่องนี้ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไป ขอบคุณและสวัสดีครับ